มาทงมาทามาเบิงเป็ดคือเก่าเด้อค่ะ วิธีเจียเป็ด เอาห้ามผสมน้ำก็คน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 พุ่นน่ะ เทดีๆเอ้ยคือบ่เทอันขี้ดินออกเนี่ย ความในแล้ว มันจะเป็นตาแซ่บ โอ้ยต้องเอาน้ำอีกเด้อนี่มันคนโพด เทขี้ดินออกก่อนเอา ใจเย็นๆเป็ด มื้อนี้ก็วันที่7 สิงหาคม 2564มื้อนี้ก็มาทงมาทามาเบิงเป็ดเบิงไก่คือเก่าล่ะค่ะ เนี่ยเป็ดซุ่มนี่ก็กำลังเป็นหนุ่มเป็นสาว ใหญ่แล้ว มาเบิงวิธีให้อาหาร ตายไปหลายแล้วมื้อวานมื้อก่อนก็ว่าตายตัวหนึ่งแม่เป็นแม่พันธุ์แต่แม่ตัวสีขาวโอ้ยอย่าเป็ดอย่าเหยียบเป็ดแม่ล่ะ โอ้ยเอาน้ำใส่อีกมันเหลือเทกับบ่ออกเอาน้ำผสมอีก มันสิแค้นมันสิแค้นคือคนกินนั่นล่ะแค้นคำเขา โอ้อีกสองตัวนี่เด้คือบ่อันเข้าไปนอนี่ แบ่งให้ไก่น้ำแน่เอาใส่อันนั่นน้ำแน่นั่น แบ่งให้ไก่กินน้ำแน่ไก่มันญาติเป็ดเห็นเป็ดหลายๆมันบ่กล้ามา นั่นแบ่งให้เป็ดให้ไก่น้ำแน่ได้นั่น แม่กับลูก กุ๊ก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  เอาประตูเปิดอยู่ตัวนี้ไหม แล่นเขาแล่นออกได้ตัวนี้ไหม อุ้ยเห็ดดีๆ เอาดีๆเห็ดไปทั่วทิวแล้ว กุ๊ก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 ไปกินเด้อ กำลังเป็นเสือเกาะ เสือเกาะบ่ทันใหญ่เต็มที่อยู่ เอาไก่แม่กับลูกไปเลยก็มาอยู่นำ นี่มือหนึงแม่ขาวๆจั่งซี้ล่ะตายตัวหนึ่งตายอยู่หน้าคอกนี่ตายอยู่แถวนี้แหละบ่รู้ว่าเป็นอีหยังบ่มีบาดมีแผลเด้ บ่รู้ว่าเป็นอีหยังอีหยังมาตอดบุนี่ ตะนายให้มันสิยั่ง ฮอดมื้อใดบุ โอ้ยเป็ดงามๆเอ้ยมาดูมาดู กินแซ่บกินนัวคักเนาะสูแม่เอาให้ไก่ก็ไปหาญาติเด้อนะแบ่งให้ไก่กินเด้อนะแม่กับลูกนะ บัดไปญาติไก่อีกละ เก็บคู่เก็บขานแน่ล่ะ กินแซ่บกินนัวบ่สู ไก่ลูกครึ่งเอ้ยเป็ดลูกครึ่ง แม่สีดำ พ่อสีขาวออกมาเป็น ลูกครึ่ง เป็นลูกครึ่งพะนะ กินกินกินฝ่าวใหญ่ ฝ่าวออกไข่ให้กินแหน่อยากกินไข่เป็ด อย่าให้ไปหาซื้อหลายเศรษฐกิจแฮงบ่ดี ไข่ก็แพงของก็แพงราคาแพงซุมื้อนี้ยุคโควิดนี่ ยุคคนตกงานหลายๆนี่โอ้ย อยู่ยากอยู่ฝ่าวออกไข่เด้อฝ่าวใหญ่ฝ่าวออกไข่เด้อ เดี๋ยวมื้อนี้สิเอาผักไชยาไปให้เป็ดกินอีก ของโปรดของเป็ด คอกนี้ คือผักไชยาผักผงชูรสนั่นแหละผู้ละคนก็เอิ้นผักผงชูรสเดี๋ยวไปลองให้มันเบิ่งบ่เสีย มันสิญาติกันสวบเอ้า เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้เบิ่งคักเบิ่งชัดๆเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะเบิ่ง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 มันเล็งมาแล้วเล็งมาแล้ว เล็งเพื่อนน่ะกระโดด มากหลาย มันหวานก็สิหวานคือผงชูรสล่ะคือ ญาติกันกินแย่งกันว่าซั่น แต่นายเนาะเป็ดก็ได้หากิน ทั่วทีปทั่วแดน กินอะไรอ่ะกินถั่วทีปถั่วแดนพะนะเขาว่า ถั่วอะไรอ่ะไม่ใช่ถั่วกินทั่วทีปทั่วแดนน่ะนะพะนะตลกเขาเล่นนะ คันมือเด่นนี่ยางถือมือคัน ระวังยางมันมีพิษเด่น ผลคันหยาบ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 เลย สิได้ไปฟ้าไปล้างออกดูสบู่ออกคัน คันคือมดแดงกัดนี่ไหม แพ้เขาเอิ้นแพ้ แสดงว่าภูมิต้านทานบ่ดีคือจั่งใดเนาะบ่คันแต่ ฮะ คันอยู่แต่